สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดี วันดีทีอนุตตโชคโตกนี่เป็นโตกไม่จันขันนี่เป็นขันไม่แก้วแต่งแล้วจึงนำมา มาเด้อขวัญเอ้ยเข้าสู่พิธีเลยท่านประธานครับ ท่านประธานจะเห็นได้ว่าพ่อผมนั้นเป็นหมอผมเป็นลูกหมอผมก็เก่งเหมือนพ่อแหละครับเพราะฉะนั้นดูแลกระทรวงไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละครับท่านประธานครับ แล้วเข้ามาที่กระทรวงนั้นผมได้เรียบร้อยแล้วเตรียมการอย่างดีไปเจ็ดวัดครับท่านประธาน ทำพิธีสะเดาะเคราะห์คลุมผ้าขาวนอนในโลงศพ เข้ามาในกระทรวงครับผมเข้ามาที่กระทรวงเก้าโมงสิบเก้านาที ตามเลิกยามอุบากองทุกประการ ท่านนายก วิสัยทัศน์ของท่านนั้นท่านจะเป็นผู้นำอาเซียน เพราะฉะนั้นการจะเป็นผู้นำอาเซียนนั้นต้องออกจาก ที พี ไอ ไทยแลนด์ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียซึ่งประเทศที่ป่วยไม่รู้จักหาย แล้วเข้าสู่ประเทศซึ่งเรียกกันว่า ที เอส เอ็ม เหมือน จี เอส เอ็ม ครับก็คือนำไทยแลนด์ขึ้นมาเคียงคู่สิงคโปร์และมาเลเซีย แล้วการจะไปถึงตรงนั้นได้ผมต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่คนเราอาจจะมีพื้นเพที่แตกต่างกันมา แต่อาศัยการมองภาพรวมการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ท่านประธานครับผมทำได้แล้วผมคิดว่าผมจะประสบความสำเร็จได้ ทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แล้วครับท่านประธานครับ แต่ผมใช้สิ่งที่เรียกกันว่า Pocket พี ซี ท่านลูกหยี เคยเห็นไหม แล้วใน Pocket พี ซี นี้ผมได้เตรียมการอภิปรายมาเรียบร้อย อัดเสียงก็ได้อะไรก็ได้ผมโน้ตมาเรียบร้อยแล้วว่า ขอขอบคุณท่านอุสมานลูกหยี ที่ท่านอภิปราย ถึงความไม่เหมาะสม อย่างไรก็แล้วแต่ในฐานะที่ผมดูแลกระทรวง ไอ ซี ที และกระทรวงของเราจะทำการติดไมโครชิป เพื่อเป็นเกียรติท่านอุสมานลูกหยี กระผมคิดว่า กระผมจะติดไมโครชิป ให้ท่านอุสมานลูกหยีเป็นคนแรกเพื่อเป็นเกียรติท่านครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านสมชายครับท่านอุสมานใช้สิทธิพาดพิงใช่ไหมครับ
เสียดสีครับท่านประธานนะ ผู้ว่าสมัครเพิ่งจะจะฟังหัวหมาอยู่ครับ เรื่องไมโครชิป ไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียดสีผมอะ
ท่านอุสมานครับเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าเอาไปฝังเหมือนกับหมานะครับ ผมผมจะให้พ่อใหญ่ลองวินิจฉัยครับว่าเมื่อกี้มันไปทำให้ท่านเป็นหมาตรงไหนนะครับ
ก็ตรงที่ว่าผู้แทนหายไปไหนก็ฝังไมโครชิปเนี่ยครับครับ
ท่านพ่อพ่อพ่อใหญ่ ฟังแล้วไปเกี่ยวข้องกับตรงนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
เออ ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเราง่วงก็ควรจะแจกสามห้าเจ็ดกัน นะ แล้วพอดีกันดังนานแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดมันร้อนก็อย่าลืมไอ้พัดลมโอกาวาเนี่ย
ท่านสมาชิกสภาโจ๊กครับต้องขอขอบคุณ ยาลดไข้บีรามอนนะครับซึ่งวางอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับเพราะว่าเราประชุมกันนานๆอาจจะมีบางท่านปวดหัวนะครับและขณะเดียวกันครับขณะนี้ยาลดไข้บีรามอนเรามีโครงการมอบยาให้กับโรงเรียนที่ยากจนนะครับที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ต่างๆนะครับ หากโรงเรียนใดมีความประสงค์จะรับยาให้ส่งชื่อโรงเรียนเข้ามาในรายการตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ โดยคุณสุเมธสิริวัฒน์เวชกุลนะครับจะเป็นผู้มอบผลิตภัณฑ์ยาลดไข้บิรามอนให้กับทุกโรงเรียนที่ยากจนนะครับ ขอขอบคุณมาสเตอร์เบรนมาดเข้มรสนุ่มหาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายทั่วประเทศท่านสมาชิกครับในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับ ก็มีผู้ที่จะอภิปรายอยู่หลายท่านด้วยกันโดยเฉพาะทางสมาชิกพรรคฝ่ายแค้นซึ่งท่านก็ไม่ได้มีโอกาสในการไปปรับปรุงเรื่องระบบ การปฏิรูปราชการซึ่งท่านก็จะต้องใช้เวทีในสภานะครับอย่าหาว่าผมไม่เป็นกลางเลยครับผมต้องอนุญาตให้กับสมาชิกพรรคฝ่ายแค้นนี่มากเป็นพิเศษนะครับเรียนเชิญท่านณัฐวุฒิสายเกลือครับ
ท่านประธาน ที่เคารพ และเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ วันนี้เนี่ย พูดจาเนี่ยครับ ผมไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ขัน แต่ผมพูดด้วยความคันในอารมณ์ครับท่าน มันคันในอารมณ์ที่ได้เห็นการปฏิรูประบบราชการ มันคันในอารมณ์ที่ได้เห็นหน้าตาของรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วย แต่ละท่านจะดูหน้าดูตานะครับ ยิ่งท่านรัฐมนตรีสมชายนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ท่านรัฐมนตรีสมชายครับ พี่ครับ ขอร้องกันในฐานะเป็นพี่เป็นน้องได้ไหมครับ ช่วยเอาพี่อุตมานของผมลงข้างล่างได้ไหมครับ
ท่านท่าน
ผมไปเห็นพี่อุตมานอยู่ตรงนั้นแล้วผมนึกว่าพี่แปรพักครับ
ท่านท่านณัฐวุฒิครับ ท่านเปรียบเทียบหรือว่าพูดจริงๆจังๆท่านอุสมานท่านประท้วงเลยนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพนะ ตอนที่น้องณัฐวุฒิเอ่ยเรื่องนี้ ผมนึกว่าน้องจะช่วยผมฮะ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าซ้ำเติมนะน้อง คือถ้าน้องจะช่วยพี่อะนะ น้องต้องบอกว่าพี่สมชายครับ เอาตัวตุ๊กตุนนั้นลงครับ
อ๋อ
ไม่ใช่พูดว่าเอาพี่อุสมานผมลงหน่อย
ครับครับ ครับครับครับ
น้องช่วยให้เป็นสิครับไม่ใช่ช่วยถีบซ้ำแบบนี้
เข้าใจแล้วครับ
ครับครับ
น้องยังขาดประสบการณ์นะฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมผมต้องกราบขออภัยท่านประธานนะครับผ่านไปยังพี่ชายที่เคารพของผมคือท่านอุสมานลูกหยีนะครับผมผมพูดผิดไปจริงๆนะครับพูดผิดจริงๆนะครับท่านสมชายครับ ขอเถอะครับ ขอร้องกันในฐานะพี่ฐานะน้องได้ไหมครับ ท่านช่วยเอาตุ๊กตุนตัวนั้นลงได้ไหมครับผมเห็นแล้วผมนึกถึงพี่อุสมานครับ ท่านช่วยเอาลงนะครับ
ท่าน
ยึด
ท่านท่านณัฐวุฒิครับ
ครับ
ได้เอาลงไปเรียบร้อยตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
อ๋อไม่เป็นผมพยายามจะช่วยพี่ผมเท่านั้นเองเท่านั้นเอง
ครับ ครับท่านท่านอุตมานครับเข้าใจกันแล้วตรงนี้เดี๋ยวจะไม่มีการพูดถึงท่านอีกต่อไปแล้ว
คือ ไอ้เพราะเข้าใจนี่นะครับยิ่งเข้าใจมันก็ยิ่งเจ็บครับท่านประธาน คือน้องณัฐวุฒิครับ
ครับ
เอาลงไปเอาไม่ต้องคิดอะไรถึงพี่กับไอ้ตัวนั้นได้ไหม ตอนนี้พี่ก็เจ็บปวดพออยู่แล้ว
ท่านท่านสมชาย
ท่านประธานฮะ
มีอะไรเกี่ยวข้องครับ
ผมผม เสียใจท่านประธานฮะผมสมชายหนองฮีครับรัฐมนตรีว่าการ ผมเสียใจที่ท่านประธานไม่ควบคุมการประชุมเลยฮะ แค่ประเด็นแค่นี้ น้องณัฐวุฒิขอร้องแค่นี้ ทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต อุสมานลูกหยีเนี่ย
ท่าน
เขาไม่เคยพูดอะไรเลย
ท่านสมชาย ท่านอย่าไปตอกย้ำเลยครับ
ครับ
ผมว่ามันจบไปแล้วนะครับ
จบนะฮะจบนะครับเรื่องนี้
จบ
ท่านประธานครับจะให้ผมเอาเรื่องควายมาพูดอีกไหมครับ ผมมีรูปอยู่ฮะ
ผมว่ามันมันมันจบแล้วขอให้ผ่านไปนะครับ
มันจบก็คือจบจะเอาอะไรกันนักกันหนา ผมเข้าใจว่า ไม่ต้องเรื่องควายไม่ต้องนะท่านประธานนะ
ไม่ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องครับ
เออครับโอเคครับ
ท่านณัฐวุฒิท่านพูดประเด็นอื่นต่อไปเลยครับ
ครับครับครับท่านประธานครับ
ท่านมีเดี๋ยวขอขอไหนๆก็ให้หมดไปทั้งชุดนะครับ
ครับ
ท่านสมภาคขอสั้นๆนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับที่พูดไปได้รวดเร็วขนาดนี้
ยังครับท่านประธานครับ ท่านประธานสภาโจ๊กที่ฮัก ที่เคารพอย่างสูง ท่านณัฐวุฒิขึ้นมาพูดเรื่องไดโนเสาร์ รู้สึกว่าสนุกสนานมากครับผมอยากให้คำจำจำจำกัดความว่า วันนี้ก็เรียกว่าเป็นฮาเลมครับฮาเลม หัวเราะเล็กน้อยครับ ฮาเลม
แปลว่า
หัวเราะเล็กน้อยฮะ
อ๋อฮา
ฮาเลม
เล็มๆนิดหน่อย
หัวเราะเล็กน้อยส่วนฮานอยหัวเราะนักๆครับ อยากให้ฮาเลมฮานอยมาเตยกันครับวันนี้ขอให้อุยต่อนะครับม่วนครับฟังแล้วอยากฟังต่อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม หัวใจจะล้มเหลวกับท่านจริงๆครับ เชิญท่านณัฐวุฒิต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับผม มีความรู้สึกว่า ผมก็เป็นกังวลแทนท่านสมาชิกจากเชียงใหม่นะครับท่านประธานครับ เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่นี่อย่าให้แจ้งข่าวพี่น้องประชาชนเด็ดขาดกับเมื่อตายกันทั้งเป็นร้อยเลยครับ
นั่นจะเป็นยังไงล่ะครับ
มัวแต่ยืนยิ้มยืนแอคอยู่ไฟไหม้ตั้งแต่ชั้นบนเลยครับไปยืน แล้วจัดเสื้อด้วยนะครับผมจำได้หลายวันแล้ว พี่น้องครับ ขณะนี้ไฟไหม้ ในเรื่องไฟไหม้นี่แม่อุ้ยจันติ๊บบอกว่าตายเลยครับ เพราะนั้นผมว่า ผมว่าอึดอัดครับท่านประธานครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการปฏิรูประบบราชการนะครับท่าน ประธานครับด้วยความเคารพครับ วันนี้เนี่ย ผมมีความจำเป็น ที่จะต้องปลดปละละวางความรู้สึกความสัมพันธ์ส่วนตัวทั้งหมด กับสมาชิกฝ่ายรัฐบวม ผมอยากจะเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ท่านประธานครับ เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังปรึกษากันอยู่ผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะพูดหรือไม่นะ
ท่านท่าน อย่าไปสนใจครับเพราะเราถ่ายทอดผ่านไปทางไอทีวีตรงที่ปรึกษาเราก็ไม่มีการถ่ายทอดอะไรครับ
อ๋อ คือผมเป็นห่วงอย่างนี้ครับเป็นห่วงว่าท่านนายกนี่ให้คำปรึกษาพ่อใหญ่ไปแล้วพ่อใหญ่รับทราบรับฟังเข้าใจพอเดินกลับไปถึงที่ลืมแล้วจะกลับมาถามใหม่ครับท่านประธาน ทีนี้